ฮุนมานีพี่น้อง ร้องไห้ เมื่อลูกน้องยิงกระสุนหนักเข้าใส่พี่น้องคนไทย ใส่โรงพยาบาลไทย ใส่ประชาชนไทย แล้วเจอมาตรการเด็ดของคนไทยตอบโต้กลับ ของทหารไทยตอบโต้กลับ จนสถานที่กองบัญชาการคลังอาวุธพังกระจาย พังกระจุย จนไม่เหลือชิ้นดี สุดท้ายพี่น้องเนาะ ต้องออกมาร้องไห้หลั่งน้ำตา นี่แหละพี่น้องเนาะ แนวความคิดที่ไม่ฉลาดพอเนาะ ทำให้ประชาชน ทำให้คนที่อยู่รอบข้างตายเป็นกองเนาะ จนทำให้ฮุนมานีร้องไห้เสียใจที่สู้ไทยไม่ได้ ที่ไม่สามารถตอบโต้ไทยได้ ว่าจะเอาความน่าสงสารเนาะ ไปยื่นศาลโลก ศาลโลกก็มองกลับมาว่าฮุนมานี หรือว่าลูกน้องของท่านฮุนมานี เป็นคนเริ่มก่อน โจมตีก่อน โจมตีไม่ใช่โจมตีฐานทัพแต่อย่างใด แต่ว่าโจมตีโรงพยาบาล โรงเรียน ปั๊มน้ำมัน เซเว่น สิ่งที่เขาต้องห้ามเนาะ สิ่งที่เขาห้ามทำในการก่อสงคราม แต่ว่าลูกน้องของฮุนมานีไม่ฟัง ไม่สนใจ คนไทยที่ไม่มีส่วนรู้เห็นจะเป็นอย่างไร เขาไม่สนใจ เขาจะยิงเข้ามา แต่พอประเทศไทยตอบโต้กลับ สู้ไม่ไหว แล้วเอาความน่าสงสาร เอาความที่มีน้ำตาเนาะ ทำหน้าสงสารมีน้ำตา เพื่อหลอกชาวโลก แต่ศาลโลก ชาวโลกเนาะ คนทั่วโลก เขาไม่ได้โง่ เขาเห็น เขารู้ว่าคุณหลอกเขาอยู่เนาะ ซึ่งบ่าวยอดได้เห็นแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำไปแล้วเนาะ ทำไปแล้ว แล้วไม่สามารถแก้ไขได้เนาะ ทำได้แค่ร้องไห้เนาะ ร้องไห้ แล้วก็ปลุกระดมเนาะ คนที่รักชาติ คลั่งชาติ เพื่อมาอยู่กับเขา แต่ว่าเอาคนที่คลั่งชาตินี้ไปเป็นทหาร ซึ่งไม่ได้ฝึก แล้วจะสู้เนาะ อาวุธไทย ทหารไทยได้อย่างไร ไปอีกเนาะ ก็จบชีวิตอีก แล้วก็ร้องไห้อีก ไม่ใช่แค่ผู้นำนะ ทหารเขาก็ร้องไห้ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าศักยภาพของคนกัมพูชาเนาะ สู้ไทยไม่ได้ ซึ่งว่าบ่าวยอดก็มีคลิปหนึ่งพี่น้องเนาะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวยอดจะแปะกันให้เบิ่งเนาะ นี่คือคลิปของทหารกัมพูชาที่อยู่ในเหตุการณ์ ที่เห็นในเหตุการณ์ เดี๋ยวบ่าวยอดจะเปิดคลิปเนาะ ให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะ
ជម្រាបសួរ ម៉ែឪបងប្អូនខាងប្រទេសសៀម แม่ทัพภาคที่ 2 สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย และก็ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ผมยอมแล้ว ผมสู้ไม่ได้แล้ว ผมขอยอมแพ้ อะไรทำพวกผมรุนแรงแท้ เอา S-6 มาบินน่ะ ทิ้งระเบิดอะ ตูม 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 แล้วทำไมไม่สงสารพวกผมบ้าง กองทัพกัมพูชา พวกเขมรเราเนี่ยไม่มีเครื่องบิน แต่พวกท่านมีเยอะแยะเลยเมื่อวานนะ มาถึงก็ตูม ตูม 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 ไอ้นี่ก็มาตูม ตูม ตูม ไม่พูดไม่จากันเลย ยิงปืนใหญ่มาทั้งวันเลย ยิงแม่นด้วยนะ ปืนใหญ่เขมรไม่มี มีแต่ไอ้ BM 21
และในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ทหารนายพลเนาะ คนนี้ก็ถามว่าเนาะ ถามทหารคนไทยว่าไม่สงสารเนาะ คนไทยบ่เนาะ คือเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้เนาะ บ่สงสารบ่เนาะ แท้จริงแล้วเนาะ ทางฝั่งนายพลเนาะ ก็เป็นคนเริ่มก่อนเนาะ แต่พอสู้บ่ได้เนาะ ก็มาตัดพ้อว่าทหารกัมพูชาไม่มีกำลังที่จะสู้ไทย ทำไมไทยไม่เห็นใจเนาะ ทั้งที่เริ่มก่อนเนาะ แต่พอเจอประสบปัญหาหนักเนาะ ในการสู้ไทยไม่ได้ ก็มาขออ้อนวอนเนาะ มาขอความเห็นใจจากทหารไทย ซึ่งทหารไทยเขาไม่ได้ไปยิงโรงพยาบาลนะ เขาไม่ได้ไปยิงสถานที่ของประชาชนของท่าน เขาแค่ยิงในสถานที่บัญชาการเนาะ สถานที่การทหาร เขายิงนะ นี่คือประเทศไทย และเขาก็ยังบอกตื่มว่าของเขานะมีมากกว่า 30 ปีแล้ว ที่เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งไม่สามารถต่อสู้ไทยได้เลยเนาะ ทำไมไทยไม่เห็นใจบ้าง ถ้าคุณไม่มารุกล้ำ คุณไม่มา ยุแยเนาะ ปั่น หรือว่ายิงไทยก่อน ไทยคงไม่ตอบโต้เนาะ ไม่เอามาตรการขั้นเด็ดขาดที่จะทำให้เขมรชั้นต่ำหลาบจำเนาะ นี่เว้าได้เลยว่า บ่าวยอดคนคนหนึ่งเนาะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เห็นพฤติกรรมของพวกคุณเนาะ ที่ยิงมาใส่โรงพยาบาลเนาะ ใส่ปั๊มน้ำมันที่มีเซเว่น ทำให้มีคนบาดเจ็บ คนล้มตาย บ่าวยอดเองเนาะ ก็ยังบ่พอใจเนาะ เห็นแล้วก็สงสารเนาะ เห็นแล้วก็เวทนาพี่น้อง ในแนวคิดเนาะ ในแนวคิดของคนชั้นต่ำ อย่างเห็นแล้วก็สงสารเนาะ สงสาร ถือว่าสงสารแนวคิดนะ ไม่ได้สงสารคน ทหารเขมรตายเท่าไหร่ผมไม่สน ผมสนแค่ว่าพี่น้องคนไทยอยู่รอดปลอดภัยส่ำนี้เนาะ บ่าวยอดก็ดีใจแล้วเนาะ บ่าวยอดก็โอเคแล้วพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวยอดจะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ